โตทุกคน นี่ ซ้อนเดียว ตัวผู้กับตัวแม่ ตัวไหนพี่ นี่ ตัวผู้กับตัวแม่ทุกคนเลย ทำนี้ก็เอา หอมหวานแต่สะออนทุกคนได้ลายคือสิคักต้มจำแจ่ว นี่ ไว้อีกมื้ออื่นมื้อฮื้อมาปิดอีกก็พอตำอีกแล้วทุกคนเอ้ยมันยังไม่ทันใหญ่คัก
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีทุกคนสบายดีพ่อแม่พี่น้องเด้อสบายดีตอนเช้าๆพี่น้อง
มาเสียง
มื้อนี้ก็อ้อไห้อ้อหน้ากับหลานๆทุกคนเอ้ยบ่คอมก็ออกมานำนะพุ่นมีมีเพลงก็เต้น <laughs> มื้อนี้สิออกมาหาโคจิรอพี่น้องมื้อนี้ไม่ได้เกี่ยวข้าวเนาะเขาอีพอสิมัดข้าวผุนข้าวประมาณนี้แหละเฮาสิไปหาโคจิรอทุกคนเอ้ยเนื่องว่าจะมาไม่ได้ลงคลิปลายมือพี่น้องเอ้ยพอดีไปเวะเนาะไปเวะเฮ้อเอ้ยมาว่าฮอดบ้านแล้วก็ ไปเวะเลยบัดนี้ก็สิได้มาถ่ายคลิปแล้วพี่น้องเต็มที่แล้วบัดนี้นะโอ้ยคอยไหนจะถ่ายคลิปพี่ฮอด เอฟ ซี ทุกคน มื้อนี้ก็มาหาคุจิโร่ทุกคนเอ้ยป้าบัดนี้พี่น้องไปหาคุจิโร่แถวแถวหน้าฮะนี่แหละกับคุจิโร่ก็มีลายอยู่อีพอว่านะเฮาขุดมื้อนั้นนั้นมักหลายๆคุยนึงมันคือแบบจิโร่มันออกมาแล้วก็มันตุยนะทุกคน
ไปหาเห็ดเพิ่มไป
เฮ็ดเพิ่งมาโซ่ยามนี่ มาทุกคนไปหาคุจิโร่บัดนี้พ่อแม่พี่น้องไป
เดี๋ยวไปหามาแก้ว
หาคุดแถว เดินเท่านี้แหละทุกคนเอ้ย เขาก็เริ่มสุกแล้วเพราะว่าเขาไปเขาขึ้นไปเวกนะกะสองสามมือพูดละทุกคน มันอยู่กับมันอีพออยู่อยู่เฮิรนผู้เดียวกับอีพอหน เฮากะ มาวันนี้เสือกับพ่อเกียนเนี่ยละพี่น้อง ขุดจิล้อกะหามาเอามื้อนั้นได้เห็นอยู่นี่นะหลายหลายมาเบิ่งมื้อนี้เขาขุดแล้วบ่เลอโอ้ยขุดมื้อนั้นก็ได้หลายเท่าใดทุกคนเอ้ยจักเราขุดแถวนี้บ่เลอ แต่ว่ามันก็โคตรไหม้อยู่คู่มืออีพอว่าแถวกลางหน้ามันก็มีแต่ว่ามื้อนี้น่ะน้ำเมาะ น้ำเมาะมันหลายเดี๋ยวฝนมันตกน้ำเมาะหลายขี้งอลงทุกคนมันหนาวตอนนี้ก็อากาศมันก็เริ่มหนาวแล้วเด้พี่น้อง บ่ค่อมบ่ค่อมกับสาวอันกุ้งนางนะผู้ไปเอาป้องกิ้วแก้วเป้าคุจิล้อนะ ไปเอามาป้องกิ้วทุกคนเอ้ย มื้อนี้ก็อีแม่เขาลาน อีแม่ก็มาบ่เลยอีแม่ไปผูกแขนทุกคน หลายคนก็ถามอยู่ว่า อันเขาลงคลิปมื้อนั้นนะว่าอันคืออัน เห็น ฮะ คือเดียวนั่นละเอามาซะ มาบ้านแล้วพี่น้องเอ้ยหลายคนก็ถามสงสัยมื้อนั้นเนาะ บางคนก็ยังบีจัก ค่อยมาบ้าน มาไปเวะเอ้ยแน่ หาคุจิโร่ก่อนพี่น้อง บางบางเธอกับมันแบบมันมีอันแบบคุยแบบนี้นะบางเธอกับมันมีแบบสองหูทุกคนแบบมันมีสองโตหูนึงไปบ้องนึงมาหูนึงไปบ้องนึงกันเลย คุยบีมด
คุยเราจะเห็นนะบัสใช่
เจ้าก็ย่างไปเบิ่งละ ยังแสบอยู่เกี่ยวข้าวแล้วนี่ก็ มันก็เริ่มออกมาแบบเริ่มออกมา ออกมาตายมาเพื่อวันนี้นะ ตัวเดียวบ่หรือสองตัว ตัวเดียวทุกคน ตัวโย่อยู่พี่น้อง เอ้ย ตัวแม่ นี่ จิโร่ตัวแม่พี่น้อง อดโอนเลย สามสี่ตัวเลย ฮะ ถมเด้อคุณย่าเด้อ อย่าจกเด้ออีล่าเห็นหูเห็นเห็นจีล้อยังจับเอาเด้ออีล่าอย่าจกหูเด้อ ยินบ่ อย่าเอามือจกหูได้เห็นจีล้อก็ยังเอา คุณย่าแล้วก็ถมพร้อมไม่หายได้ไปถมเลย เอาละวะ งามงาม แต่มันมีค่อยอันนั้นเป็นแล้วแหละ ทรงกินนี่นะทรงเดือนก่อนนี่นะสิเลิกแก้วคุจิล้อได้ก็เอาไม่ได้พี่น้องเอ้ยเอาบีปิด เห็นกระโตมันจึงจับเด้อ
เห็นแล้ว
จิล้อเสือแก้วคุด คุดแล้วก็เอาไม่ได้ น่าทางผู้คุยคุยมันนะ
ถุง
คุดจิล้อเอาไม่ได้
เอาไปได้แต่ไม่เห็น
แถวพี่ก็คุยมาหลายได้ใกล้ ทางพี่ก็คุยหลายก็เดียว ดูสิดูสิใหญ่บ่โอ๊ยหาแล้ว เฮ้อ อืม ซับมันเอ็ดเผยละ
ใช่ห้ามข้าม ห้ามข้ามเป็นผู้คูดำข้ามได้จับไง
คุจิโร่หาหาหาคุจิโร่ขายเอาไปบุญชงเฮอ หาเงินไปบุญชงเฮอ
เพิ่มความมาสุขุดซอยบุความบุความเด็กขุดแข่งเฮาเฮามาหาก็ได้ชะหาก็ได้ตัวนึงนึงความมาหาก็ได้สิบตัว
ไปคุกแล้ว ตัวนี้คุกไวเลยทุกคนคุกแป๊บเดียว
นะ
จับ ไหวไหวมันไป
ไม่เอาจับนะ จะบาดเจ็บบ่หมาพี่น้องไม่ได้จะมาคุจิดอ
ไปไปไปฮิวคู่ฮิวคู่
ไปเลย
ฮิวคู่เด้อพวกเราฮิวคู่
มาจับก่อน
อย่าจกหูเด้อเห็ดจิรอจังเอาเด้อ
ดูแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง
อ่ะคู่แถวกลางเดินนี่ทุกคนเอ้ย
รอเท่ามาเบิ่งเบิ่งคิวนี่นะ มาเบิ่งคิว
เสื้อโมกนะ เสื้อโมกนะ เคยจะฮอดบุญทรงเฮอแล้วทุกคนเอ้ย
ปืนโคตรเลย
เพื่อก็ไปบุญทรงเฮอแซวๆมันนี่ก็บ่อื่นบ่ฮื้อนี่แหละบุญทรงเฮอนะ ค่ะไปบุญห้ามาคุจิล้อน้องนาง บ้า จับหนังมัน ตัวแม่จับพี่มัน จับแม่เด้อ ไปเด้อ ไม่ได้ครูจักเธอทุกคนเอ้ยมีแต่ ตัวเดียวไม่ได้สอนจักเธอ สาวกะแก้วครูได้สอนเลย อืมนี่ทุกคน ได้สอนเธอหนึ่งสองเธอแล้วนี่
เฮ้ยดอกดิน ดอกดิน
ครูก็คือตดเนี่ยพอเดลินอยู่ผู้ ลงมึงดู
ตัวน้อย
มันดีดมือเด้อ จับตัวนี้มัน จับอันนี้มันนี่ มาดีดมือนี่จับมงสาวจับนี่นี่ อย่าลืมเด็ดเด้อ เฮ้ยความเด็ดไป กระปึ๊บอ้าตัวหมี เบิ่งเด็ดกาวมันก่อน อ่ะจับเอามันนี่ เดี๋ยวจับทุกคนอบิกาจับ พอได้คูมาเมื่อให้เมื่อหน้าก็ได้หลานก็ นี่ได้หลายเติบแล้วเนาะนี่ หาคุดต่ออีกก่อน บีสอนนะทุกคนตัวนี้ โตทุกคน นี่ ซ้อนเดียว ตัวผู้กับตัวแม่ ตัวไหนพี่ นี่ ตัวผู้กับตัวแม่ทุกคนเลย ตัวเดียวมันหลายหูทุกคนเอ้ยมีหูมันละได้จากตัวหูนี่ ตัวโอนแห้ง สามตัวพี่น้องเอ้ยสองตัว สองตัว หูมันนี่ตัวหนึ่งไปพูดตัวหนึ่ง อืมทุกคนลงมาขุดอยู่กลางหน้าพี่น้อง อืม ตัวใหญ่ใหญ่ซ้อนเดียวอีตัวนี้นะ อยู่เฮือหน้าก็หลายเด้อพี่น้อง พี่น้องขุดจิรอแล้วแล้วทุกคนเอ้ยก็ได้พอกินอยู่ได้ นี่ แต่ว่าเฮากะ มาเอามาโบกไปแกงเซอร์ โอ้ยมาโบกนี่นะหอมแห้งเลยทุกคนเอ้ย หอมหวาน ค่อยๆกินมาโบบอยู่อันไปเอาอยู่เฮิรนน้าสาว ไปเอาอยู่เฮิรนน้าสาวนะมีหอมอันนี้นั้นหอมทุกคนเอ้ยไปแต่ไว้เฮ็ดกาอยู่ได้อีเมไว้เฮ็ดกาเลยหอมแล้วก็หวานพี่น้อง ไปหาเลาะเบิ่ง หอมแห้งเลยพี่น้องเอ้ยค่อยไปจังได้สิบัดละใหญ่เนาะ ถ้าพวกเราเคยกินมาโบบหอมเลยสิฮู้ดี ว่าถ้าเทียบกับมาโบบทั่วไปกะ นี่นี่เห็นละ บีค่อยอันนั้นไปเลยนี่ทุกคน หอมแห้งแกงนี่แซ่บเท่าใดเคยกินแบบ อีแม่พระไปตอนนั้นนะ อ้าเขาว่ามาโบบหอมมะลิว่ะ นี่นี่ ไม่ได้มาหาหลายมื้อเนาะ เขาขึ้นไปเขาขึ้นไปเว้งเว้งจันทร์ หากระลงมา มาหาสมโบบกับพ่อกินอีแล้วทุกคน หอมแห้ง ทำนี้ก็เอา หอมหวานแต่สะออนทุกคนได้ลายคือสิคักต้มจำแจ่ว คอยลองแจะแบบดิบๆหวานบัดแล้วมาไปเอาของเขามากินซะเออวะ มันมันต่างเดียวได้ นี่กระพอมเป็นทุกคนเลย แถวในเมืองนะพวกเรายังไม่เคยกินนะ มีโอกาสได้มาแถวผู้ไทยนี่นะทุกคนเอ้ยหาหาอันนั้นโลดหากินหาเพอโลด หาอัน หน้าเพอมีนะ บอกเลยว่าแซ่บแซ่บมาโบกก็ได้มีแบบแซ่บแบบบิแซ่บนำ หอมหอม เดี๋ยวหาก็ได้พี่น้องเด้อหามาโบกก่อนวันนี้ มาทุกคนเอาสิมานับจิโลห้าว่าได้สิได้จักโตพี่น้อง นี่มาโบกปิดมา ทางหลังก็สิฮกๆนี่เด้อ มาโบกสิแกงเสื้อกะนี่ ได้หลายเติบ จนเจ็บแอวคุดนะ เดี๋ยวไปนับว่าจะได้จักโต ผู้คุดซอยก็ได้สองโตน้องปลาลิ้นพร้อม สาม ห้าหกเจ็ดแปด แล้วพี่ออนไลน์ใส่เลย สิบสอง สี่ สิบเจ็ด เก้า สอง สองห้า สองแปด สามสิบ สามสิบสองสามสิบสี่สามสิบหก สามสิบเก้าสี่สิบ สี่สิบสี่ สี่สิบหก สิบเจ็ด สี่สิบแปด ห้าสิบเอ็ดไอ้เนี่ยเลย ห้าสอง ห้าสิบห้า หกสิบ หกสิบสองหกสิบสี่ หกสิบห้า หกสิบเจ็ด หกสิบเก้า เจ็ด เจ็ดสิบสี่ตัว ในเจ็ดสิบสี่ตัวทุกคนนะเพราะว่า คุยมันมีค่อยหลายเฮาขุดแถวกลางโดนนี่นะแล้วก็ไปขุดกลางหน้ากับบีเฮิงทุกคนเด้อกับการเยอะมาเฮ็ดกินพี่น้องก็เลยไม่ได้ไปไกล ขุดแถวกลางโดนนี่แล้วก็ไปขุดกลางหน้าหั่นกลางหน้ากับคุยกับพ่มหลายพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมาใส่ก่อนทุกคนเดี๋ยวมาใส่แล้วก็สิอันแกงส้มมาโบบนี่แหละพี่น้องเอ้ย
ต้องไม่เลย เนี่ย เนี่ย
เยอะข้าวแห้งนะเดี๋ยวนี้ โอ้ย มีเยอะข้าวบอกนาง
เจอ
ส่วนคุณจิรอไว้เยอะมานอนมันมาแล้วก็ไปลิ้นผู้
เจ้าเชื่อดิเจ้าขึ้นไปลองเอสแบบนี้ มันก็น้อย หก เสา เสา หนึ่ง สองสามสี่ห้า หก เจ็ดแปดเก้า นี่ไปคอย สองสาม หนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยว เอามาไม่ไปคุย เอ้ย เออเดี๋ยวทุกคนผมว่ามัน ต้องให้สุดท้ายเฮ็ดไปได้ก็เฮ็ดนาซาวูนี่คน เฮ็ดไปได้ก็อย่าเฮ็ดเจ๊ค่ะ พอเดี๋ยวเฮ็ดเคยได้แล้วนี่แต่มีมีมาเบะเฮ็ดเร็วๆเนี่ย เอาบียอันนี้น่ะ
เปอะมันแข็งเขาก็แกะออก
เจ๊เบ๊แบบเลยอี ออกนุดหน่อยละ มีเพิ่มจับ ขอจับเพิ่มว่า มันไม่ได้ไปยาว
พวกอมงูบ่ ขมมันนี่ มีขม มามันเป็นกระดูกกระดิกนี่มันขมก็เลยแจะเบิ่ง
ลงไปเบิ่งโง่โหคนไป โง่ดังโหคนนั่น
มันซนได้หนนะลงไปเฮ็ดพี่เลยบ่ เบิ่งอยู่เทิงพี่ ตัวนี้แกะตัวนี้ เสื้อหลายๆโลดมักกินมะม่วง
โอ
แซ่บ
้
หลาน
ได้โผงอยู่ตีนนะครับ
หลานก็มักกิน
โง่ดังโหคนน่ะไม่เป็นไปง่ายเลย เฮ้ยเสื้อไปดิ หน้าพ่ออยู่ตีนหน้ามันเลยนี่
ตัวนี้แกะนะแกะเปิดนะ หอมเด้สะออนมันหอมเลยมาโบนะเดี๋ยวกินนึ่งอยู่แต่ว่ามันมีพอนึ่ง มันเป็นหอมหน้าสเก็บพักมานึ่งละ นึ่งสุดยอดมันต้น มาทุกคนมาเอาไปสะแงะแล้วก็มาแวะเก็บมาโทพี่น้อง มาโทอีเมปุ๊ โอ้ย มันทะละใหญ่คักเนาะ ปลาให้มันใหญ่ก่อนเดี๋ยวมาหาเลอะเอา หลายมะอยู่เลยทุกคนเอ้ยเห็นอีพอปิดมือสามะมีพ่อต่ำค่อยก็เลยมาหาเบิ้งอีนี่นี่ เป็นอยู่ได้พี่น้องเอ้ย มันกับผมใหญ่ พอได้ต่ำอยู่ดอกมื้อนี้เสอะ เมื่อต่ำกับแกงกิโลนำเฮ็ดกินมื้อนี้นะ มัน งามเลยพี่น้องเอ้ยโทรหายนะแซ่บเลยคือแบบโทรฟังยาวที่เขาขายอยู่ในตลาดนะ แบบนี้มันก็แบบที่ว่าปุอยู่ไหนะมันเป็นแบบโทแบบขึ้นแบบ ไม่ได้เสิร์ฟปุ๋ยไม่ได้เสิร์ฟเลยขึ้นแบบธรรมชาติมันก็แซ่บ โอ้ยเกิบก็ได้เนาะ ล่ามละตะเติง หาแล้วเคอโทเคอโทเคอโท อึบ อึบอึบตัวนี้นะ ใหญ่เกินไปนะเดี๋ยวเท่าแล้วตัวนี้ เป็นมือต่ำก่อน ปิดโทต่ำก่อนทุกคนเลย กำลังค้างหม้อแกง จึงนี้จึงซื้อมาโบก ปีมาโทท่าแกงซุปผู้ละจึงตำกะอย่ามันตำก่อนอย่ามันเสียรสชาติ มันยังอันนั้นอยู่ได้เลยมันยังอ่อนโพดนะมันเป็นมะโทแบบมะโทใหญ่เด้ อืมยังมันยังแน่นอยู่ อืมใหญ่เหลือเกิน ยังแน่นอยู่น่ะซ้ำนี้มาโทมันเป็นมาโทเยอะซ้ำนี้นี่ ป้าเฮิมถึงเยอะซ้ำนี้นะพอดีนี่ค่อยมาตามไว้โพด อ๋อหอแล้วทุกคนเอ้ยเซิร์ฟมาโบบก่อนมานี่โบบกันลายจะได้ล้นมอจะเอ้ยล้นมอจากนี้เดี๋ยวน้ำมาโบบก็ออกมาค่ะมันจะลายตื้มอีกอ้าหอมเลยทุกคนเอ้ยเริ่มเป็นแต่แซ่บแล้วทุกคนเอ้ยตำทู่กันแล้วทุกคนเอ้ย <coughs> เจ้ากระแก้วกับบะคอมกับตึกเบสจงไว้เฮ้อเขาเอาคอยกับลุงกินก่อนแต่กูนางก็รับอีแม่ก็ไปเอาท่านจงไว้เฮ้อเขาตัวนี้จงไว้อยังมองเขา
กินไปดีๆโดด โอเค
แกงที่ล้อเฮียวโบกแซ่บ
กินขบุขเบอ
มาเลยทุกคนกินข้าวง่ายน้ำเดียวตามมัดโท
ครูก็ ไปเพื่อไปมันมาละแล้วก็กูนางกูนางก็รับ
นั่งก็รับบอกคอมก็ไปชื่อเบ็ดไปสแกแก้วบอกไอ้พันกันเลยแล้ว
คือขอใหญ่เลยว่าเนาะ
สุดบอกเขาใหญ่ใช่ปะ
ยกกับไปเป็นก็ถึงมาเลยไม่เคยรู้เขานั่ง
มาล้างมือเขาเลยเอายามันเลยล่ะสอนไปกินอยู่
เห็นไข่เห็นไข่ตัวไข่ตัวที่ไข่แต่มันออกอันบางตัวมันก็ตายข้างหูบางเธอก็มันก็ไข่อยู่อันมันไข่อยู่ในคูมันดิ
เป็นตะกินอยู่เดี๋ยวนี้เบื้องล่องเบื้องแซ่บบ่มาดินไม้ดิบกับตามมาโทถ้าเยอะตามมาโทก็มันเยอะโอ้แซ่บไปน้ำตัว
มะใหญ่รู้จักมาโทนี่ขนาดมะยังมียังมีเต็มมะก็มะเยอะเงี้ย
อืมแซ่บปะกินไหม
อยากที่พักในแม่ด้วย